ไปดูสถานการณ์การช่วยเหลือนะคะของกองพันทหารม้าที่ 28 ได้ส่งกำลังพลกองร้อยช่วยเหลือประชาชนและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมโดยได้ร่วมกันขนย้ายกระสอบทรายเพื่อทำแนวป้องกันน้ำท่วมชั่วคราวพร้อมทั้งช่วยกันเคลื่อนย้ายสิ่งของจำเป็นของผู้ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารแล้วก็บรรจุน้ำดื่มนะคะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ไม่สามารถออกจากบ้านพักไปรับอาหารเองได้อีกทั้งยังสนับสนุนชุดเสนารักษ์จากโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองค่ะให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและมอบยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นแก่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยอีกด้วยซึ่งจากการรายงานนะคะมีการประเมินสถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำในพื้นที่เริ่มที่จะลดลงและอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังทั้งนี้เองกองพันทหารม้าที่ 28 ยังคงพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ฟื้นฟูพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ